เขามีฮาร์เลย์คงเท่ไม่เบาฉันมีรถเก่าแข่งกับเต่าพอไหวจะมีสักกี่คนเขาจะมาสนใจคงไม่มีใคร อยากมานั่งซ้อนท้ายรถคันนี้ของเรา รถเก่าคันนี้มีแต่หัวใจสาวสาวคนไหนเขาจะหันมองอยากจะได้เป็นเจ้าของครอบครองในหัวใจ ไม่ได้เป็นคนใส่ทองไม่หล่อไม่รวยใครจะสนใจแต่จงดูกันที่ในหัวใจถ้าได้รักใครก็รักจริงผู้หญิงสวยๆคงไม่มีใครอยากมาซ้อนท้ายรถเราไม่เหมือนฮาเล่ใครเขาสาวๆหลายคนสนใจอยากจะจับจองต่างกันกับรถของฉันคันนี้เก่าๆโบราณไม่น่ามองสองล้อจนๆคนธรรมดาไม่รวยเงินตราไม่มีสร้อยทองใส่คล้องคอก็บอกเขานมของถูกใจจึงหลงไหลอยากไปนั่งรถเขาไอ้รถโบราณของเราถ้าซ้อนท้ายกลัวจะอับอายผู้คนเขามีฮาร์เลย์รถหรูคันงามแต่เราสองล้อโบราณคนจนสาวสวยๆเธอจึงไม่สนทนน้องหน้ามนจึงไปรักคนขี่ฮาร์เลย์คันแสนงามนั่งไปกับฮาร์เลย์คนสวยบอกว่าเท่รู้โดนใจ รถเก่าโบราณช้าเกินไปไม่แรงสะใจเสียงท่อไม่ค่อยดังนั่งซ้อนท้ายก็อายเพื่อนฝูงใครเขาจะหัวเราะเยาะเอาก็รถโบราณคันเก่าๆขี่ช้าเหมือนเต่าไม่แรงรถรู้ไม่มันสะใจ รถเก่าโบราณเธอทำเป็นเมินฮาเล่คนมีเงินได้นั่งซ้อนท้ายยิ้มเย้าเราชอบใจ ฮาร์เลย์เดวิสันราคาแพงมาขี่แซงหน้าไป บิดตามจนหมดไหมเท่าไรก็ตามไม่ทันสักทีมีแต่สาวสวยซ้อนท้ายกอดเอวซบไหลเห็นและอิจฉาทุกทีโถ่รถโบราณของเราคันนี้เมื่อไรจะมีคนสวยมาซ้อนท้ายสักคน จะ modify หมดทั้งคันเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหมจะแต่งให้สวยถูกใจให้เธอกอดเอวซ้อนท้ายได้แค่คนเดียวเท่านั้นจะมีแต่เราสองคนตลอดไปคือเธอและฉันให้เธอเป็นคนสำคัญที่ในหัวใจของฉันนั้นรักจนหมดใจ จะไปไหนก็ไปกันจะรักเธอเป็นคนสุดท้ายจนหมดลมหายใจจะอยู่กับเธอจนวันตายจะไม่ทอดทิ้งเธอไปไหน จะขี่ให้เธอซ้อนท้ายคนเดียวสัญญาด้วยใจในรถโบราณของฉันคันนี้จะรักเธอหมดใจ ตลอดไป